จาเรคสุเป็นงูพิษที่ค่อนข้างใหญ่เติบโตได้ยาวถึง 2.2 เมตร มีลำตัวและศีรษะที่แข็งแรงและมีพฤติกรรมก้าวร้าวมากสีลำตัวและศีรษะแตกต่างกันไปมากสีพื้นหลังอาจเป็นสีน้ำตาลหรือสีเหลืองเกือบดำรูปแบบของเกล็ดสีเข้มและสีสว่างประกอบกันเป็นชุดของส่วนโค้งสีเข้มจุดเกิดขึ้นบนเส้นกึ่งกลางหลังซึ่งดูเหมือนตัวอักษร X มีตาขนาดกลางโดยมีรูม่านตารูปไข่ในแนวตั้งด้วยเกล็ดหลังที่กระดูกงูแข็งแรงมีเขี้ยวขนาดใหญ่ประมาณ 2.5 เซนติเมตรและสามารถปล่อยพิษได้มากพวกมันมักจะกินสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำและสัตว์ฟันแทะเป็นอาหารระหว่างการสืบพันธุ์โดยให้กำเนิดลูกระหว่าง 16-20 ปีในช่วงฤดูฝนส่วนใหญ่จะออกหากินในเวลากลางวันและกลางคืนพวกมันมักจะอบอุ่นร่างกายท่ามกลางแสงแดดยามเช้าและออกไปล่าสัตว์ในเวลากลางคืน งูเสือ Notechis scutatus เป็นงูขนาดใหญ่และมีพิษสูงทางตอนใต้ของออสเตรเลียรวมถึงเกาะตามชายฝั่งและแทสเมเนียงูเหล่านี้มักพบเห็นและเป็นที่รู้จักกันดีในท้องถิ่นโดยมีแถบสีดำและสีเหลืองเหมือนเสือแม้ว่างูชนิดนี้จะมีสีและลวดลายที่แตกต่างกันมากก็ตามประชากรทั้งหมดจัดอยู่ในสกุลโนเทชิส เอลเพดีลักษณะที่หลากหลายของพวกมันถูกจำแนกเป็นสายพันธุ์ที่แตกต่างกันหรือตามชนิดย่อยและความแปรผันของภูมิภาคแม้ว่างูเสือมักจะอาศัยอยู่บนพื้นแต่พวกมันสามารถว่ายน้ำและปีนขึ้นไปบนต้นไม้และอาคารได้ งูสามเหลี่ยมหลายแถบ Bungarus multicinctus หรือที่รู้จักกันในชื่องูสามเหลี่ยมไต้หวันหรืองูสามเหลี่ยมจีนเป็นงูอีลาพิษที่มีพิษชนิดหนึ่งพบได้ในพื้นที่ส่วนใหญ่ของจีนตอนกลางตอนใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้งูชนิดนี้ได้รับการอธิบายครั้งแรกโดยนักวิทยาศาสตร์เอเวอร์ไบรท์ในปีพุทธศักราช 2404 งูชนิดนี้มีความยาวเฉลี่ย 1-1.5 เมตร 3.5-5 ฟุตเป็นงูสีดำหรือสีน้ำเงินแกมดำและมีแถบสีขาวจำนวนมากพาดลำตัวช่องแคบหลายแถบส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในพื้นที่แอ่งน้ำตลอดการกระจายตัวทางภูมิศาสตร์แม้ว่าจะเกิดขึ้นในแหล่งที่ อยู่อาศัยประเภทอื่นก็ตาม เทอร์ชิโอเพโลบอตรอฟเซสเพอร์เป็นงูพิษชนิดหนึ่งที่พบในระดับความสูงต่ำถึงปานกลางในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเม็กซิโกและอเมริกากลางและเข้าสู่อเมริกาใต้ซึ่งเป็นที่รู้จักจากระดับความสูงถึง 2,600 เมตรในเทือกเขาแอนดีสของโคลอมเบียและเอกวาดอร์เช่นเดียวกับเวเนซุเอลาด้วยมวลมากถึง 6 กิโลกรัม 13 ปอนด์และความยาวสูงสุด 2.5 เมตร 8.2 ฟุตเทอร์ซิโอเปลจึงเป็นหนึ่งในงูพิษชนิดที่ใหญ่ที่สุดมีสีอ่อนถึงน้ำตาลเข้มมักมีเส้นรูปซิกแซกสีเหลืองที่แต่ละข้างของลำตัวได้รับการขนานนามว่าเป็นงูพิษพิษขั้นสุดยอดด้วยขอ หน้าที่ใหญ่เขี้ยวและพิษของมันมีชื่อเสียงที่น่าเกรงขามเป็นสาเหตุให้งูกัดได้มากที่สุดในระยะของมันเนื่องจากมีนิสัยชอบปกป้องและอยู่ใกล้กับถิ่นที่อยู่ของมนุษย์อย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับงูพิษอื่นๆมันหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับมนุษย์ทุกครั้งที่ทำได้ปัจจุบันไม่มีชนิดย่อยที่ได้รับการยอมรับ งูแบล็กแมมบา Black Mamba งูพิษร้ายแรงมากชนิดหนึ่งมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Dendroaspis polylepis อยู่ในวงงูพิษเขี้ยวหน้า เอเลเพอดี พบกระจายพันธุ์ในทวีปแอฟริกาในแถบตอนใต้และตอนกลางงูแบล็กแมมบามีรูปร่างเพรียวยาวมีลำตัวสีน้ำตาลเทาท้องมีสีเทาขาวจนไปถึงสีเหลืองหรือเขียวเส้นขอบปากมีสีน้ำตาลดำคอแบนภายในปากสีดำสนิทมีต่อมพิษขนาดใหญ่ตากลมโตขนาดใหญ่มีความยาวโดยเฉลี่ยประมาณ2เมตรแต่มีขนาดยาวเต็มที่เกือบ4เมตรงูแบล็กแมมบาเป็นงูที่มักไม่ขึ้นใต้แต่จะหากินและอาศัยบนพื้นเป็นหลักเป็นงูที่เลื้อยคลานได้ไวมาก โดยสามารถเลื้อยได้ไวถึง 20 กิโลเมตรชั่วโมงจึงถูกจัดให้เป็นงูที่ไวที่สุดในโลกนอกจากนี้แล้วงูแบล็กแมมบายังได้ถูกจัดให้เป็นงูที่อันตรายและเป็นงูพิษที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกาด้วยความเป็นงูที่หากินบนพื้นเป็นหลักคล่องแคล่วว่องไวอีกทั้งยังเป็นงูที่ไม่กลัวมนุษย์มีอุปนิสัยดุร้ายก้าวร้าวเมื่อปะทะกับมนุษย์ซึ่งน่าจะไม่หลบหนีเหมือนงูชนิดอื่น งูแมวเซาอินเดียหรืองูพิษรัสเซล Russell's Viper ชื่อวิทยาศาสตร์ Daboia russelii งูพิษชนิดหนึ่งที่พบได้ในทวีปเอเชียในหลากหลายประเทศจัดเป็นงูเพียง4ชนิดเท่านั้นที่อยู่ในสกุล Daboia ในวงไวเพเรดีโดยถูกตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่แพทริก รัสเซลนักฟิสิกส์และธรรมชาติวิทยาชาวสกอตและชื่อสกุล Daboia มาจากภาษาฮินดีที่มีความหมายถึงซ่อนลวดลายหรือผู้แฝงตัวเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงมากชนิดหนึ่งที่มีกัดมนุษย์จะมีผลต่อระบบโลหิตในร่างกายทำให้แก่ถึงความตายได้มีรูปร่างอ้วนป้อมลำตัวสั้นหางสั้นเวลาตกใจหรือถูกรบกวนมักขดตัวเหมือนแมวนอนขดพร้อมทั้งทำเสียงขู่คล้ายแมวหรือยางรถยนต์รั่วเนื่องจากสูบลมเข้าไปในตัวจนตัวพองแล้วพ่นลมออกมาทางรูจมูกแรงๆแทนที่จะเลื้อยหนีสามารถฉกกัดได้รวดเร็วแทบไม่ทันตั้งตัวทั้งๆที่ขดตัวอยู่ งูจงอาง Ophiophagus hannah เป็นงูพิษที่มีถิ่นกำเนิดในเอเชียงูเห่าเป็นสมาชิกเพียงชนิดเดียวในสกุล Ophiophagus ซึ่งไม่ได้เป็นงูเห่าที่แท้จริงตามอนุกรมวิธานแม้ว่าจะมีชื่อสามัญและมีความคล้ายคลึงอยู่บ้างก็ตามด้วยความยาวเฉลี่ย 3.18 ถึง 4 ม. 10.4 ถึง 13.1 ฟุตและสถิติสูงสุดที่ 5.85 ม.
19.2 ฟุต จึงเป็นงูพิษที่ยาวที่สุดในโลกสายพันธุ์นี้มีสีสันที่หลากหลายตามแหล่งที่อยู่อาศัยตั้งแต่สีดำมีแถบสีขาวไปจนถึงสีเทาอมน้ำตาลที่ไม่ขาดตอนงูจงอางมีการแพร่กระจายอย่างกว้างขวางแม้ว่าจะไม่พบเห็นทั่วไปโดยมีตั้งแต่อนุทวีปอินเดียผ่านทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปจนถึงจีนตอนใต้ที่ซึ่งมันล่าเหยื่อเป็นส่วนใหญ่กับงูชนิดอื่นรวมทั้งงูชนิดนี้ด้วยงูจงอางตัวเมียเป็นหนึ่งในงูไม่กี่ตัวที่เฝ้ารังเพื่อปกป้องไข่ตลอดระยะฟักตัว การแสดงภัยคุกคามของอีลาพิษนี้ได้แก่กางแผ่นพับคอเงยหน้าขึ้นสบตาพองตัวส่งเสียงฟู่และชาร์จเป็นครั้งคราวเมื่อพิจารณาจากขนาดมันสามารถโจมตีได้ในระยะและความสูงพอสมควรบางครั้งก็กัดได้พิษจากสายพันธุ์นี้มีความสำคัญทางการแพทย์ซึ่งอาจส่งผลให้เสียชีวิตได้อย่างรวดเร็วเว้นแต่จะได้รับยาต้านพิษทันเวลาแม้จะมีชื่อเสียงที่น่าเกรงขามแต่การทะเลาะวิวาทมักจะเกิดขึ้นจากการเปิดเผยตัวเองหรือถูกต้อนจนมุมโดยไม่ได้ตั้งใจเท่านั้นเนื่องจากถูกคุกคามจากการทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยจึงมีการระบุให้สัตว์ในกลุ่ม เสี่ยงอยู่ในบัญชีแดงของ IUCN ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 สัตว์ชนิดนี้ถือเป็นสัตว์เลื้อยคลานประจำชาติของอินเดียและมีตำแหน่งโดดเด่นในตำนานและประเพณีพื้นบ้านของอินเดียบังคลาเทศศรีลังกาและเมียนมา งูเห่าฟิลิปปินส์เป็นงูที่แข็งแรงมีความยาวปานกลางและมีซี่โครงยาวที่สามารถขยายออกได้ดังนั้นเมื่อถูกคุกคามอาจมีฮูดเกิดขึ้นได้ความยาวเฉลี่ยของสายพันธุ์นี้คือ 1.0 เมตร 3.3 ฟุต นกชนิดนี้สามารถโตได้ยาวได้ถึง 1.6 เมตร 5.2 ฟุต อย่างไรก็ตามประชากรย่อยของนกชนิดนี้โดยเฉพาะตัวอย่างจากเกาะมินโดโรกล่าวกันว่ามีความยาวได้ 2 เมตร 6.6 ฟุตแต่คำกล่าวอ้างเหล่านี้ยังไม่ได้รับการยืนยัน อย่างไรก็ตามหากเป็นจริง 2 เมตรจะหายากมากและถือเป็นค่าสูงสุดที่แน่นอนสำหรับสายพันธุ์นี้ศีรษะเป็นรูปรีหดหู่แตกต่างจากคอเล็กน้อยจมูกสั้นมนและรูจมูกใหญ่ดวงตามีขนาดปานกลางโดยยังมีรูม่านตาสีน้ำตาลเข้มและกลมตามแบบฉบับของงูเห่าสายพันธุ์อื่นๆและคล้ายกับอีลาพิษอื่นๆโดยทั่วไปมีโครงสร้างที่ค่อนข้างแข็งแรงสำหรับงูอีลาพิษและงูที่โตเต็มวัยจะมีสีน้ำตาลอ่อนถึงปานกลางสม่ำเสมอในขณะที่งูวัยรุ่นมักจะมีสีน้ำตาลเข้มกว่ามีแถวขนาด 23 27 แถวรอบคอและ 21 แถวอยู่เหนือส่วนกลางของร่างกายช่องท้อง 182193 ชิ้น หางใต้ 36-49 ชิ้นและคู่ฐานบางครั้งแยกไม่ออก งูสามเหลี่ยมทั่วไป บังเกอร์เซรูเลียสหรือที่รู้จักในชื่อเบงกอลไครต์เป็นงูอีลาพิษที่มีพิษสูงในสกุลบังเกอรัสซึ่งมีถิ่นกำเนิดในอนุทวีปอินเดียมันเป็นสมาชิกของสายพันธุ์บิ๊กโฟ ที่มีงูกัดมนุษย์มากที่สุดในปากีสถานอินเดียและบังคลาเทศความยาวเฉลี่ยของช่องแคบทั่วไปคือ 0.9 ม. 2 ฟุต 11 นิ้ว แต่สามารถขยายได้ถึง 1.75 ม. 5 ฟุต 9 นิ้ว ตัวผู้มีความยาวมากกว่าตัวเมียโดยมีหางที่ยาวกว่าตามสัดส่วนศีรษะแบนและคอแทบมองไม่เห็นลำตัวเป็นรูปทรงกระบอกเรียวไปทางหาง งูไทปันพ้นทะเล Inland Taipan หรือที่รู้จักกันในชื่อ Small Scale Snake และ Fish Snake เป็นงูไทปันชนิดหนึ่งในวงงูพิษเขี้ยวหน้ามีถิ่นกำเนิดในประเทศออสเตรเลียเป็นงูพิษที่มีพิษร้ายแรงเป็นอันดับต้นๆของโลกจัดอันดับบนพื้นฐานปริมาณ LD50 ในหนูแม้ว่ามันจะมีพิษร้ายแรงแต่กลับเป็นสัตว์ขี้อายและสันโดษและมักจะเลือกหลบหนีมากกว่า ชื่อ ฟีสรุนแรงมาจากพิษที่รุนแรงไม่ใช่อารมณ์ของมัน